อ่ะเจ๊ตัดอ่ะ พวงเดียว พวงเดียว พอ
พอไง
อืม พอแล้ว พอแล้ว เอาไป ในคลิปนี้จะมาทำมะกอกดองให้เพื่อนดูนะคะ ง่ายๆเลยค่ะนะคะ มะกอกนะคะ ที่เราได้มาจากต้น เก็บมาหมาดๆนะคะ เราก็จะมาเด็ดเอาขั้วออกแบบนี้นะคะ เด็ดเอาขั้วออกให้หมดนะคะ แล้วไปล้างให้สะอาดแล้วค่อยดองอันนี้เก็บมาจากต้นตัวเองเลยค่ะ ที่สวนนะคะ ดกมากค่ะเพื่อนนะคะ กิ่งหนึ่งมีประมาณสามสิบลูกนะคะ พวงหนึ่งนะคะ แต่ลูกจะไม่โตอันนี้ต่อจากที่เราได้มาแช่เกลือไว้นะคะ ผ่านมาแล้วนะคะ เจ็ดวัน แปดวันค่ะเพื่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะเอามาล้างค่ะ ก่อนที่จะปอกไปแช่น้ำเชื่อมนั้นนะคะ เราจะมาล้างนะคะ แล้วในวันนี้เราจะทำเป็นแช่สามรสแล้วก็เอามาอบในหม้ออบลมร้อนนะคะ เพื่อที่หลายคนไม่มีแดดตากนะคะ ว่าทำอย่างไรจะทำอยู่ได้นานๆนะคะ เราจะอบทั้งลูกเลยนะคะ แต่ตอนนี้เพื่อนดูนะคะว่าถ้าเราแช่ดีเขาจะไม่เป็นรานะคะ ราขาวๆนี่ไม่เป็นไรค่ะนะคะ เป็นราขาวๆนี่ราดีนะคะ ไม่ไม่เป็นไร ไม่เปื่อยไม่เน่านะคะ ทำแบบนี้ไม่เปื่อยไม่เน่า เดี๋ยวตักขึ้นแล้วล้างน้ำก่อนนะคะ หลังจากที่เราล้างนะคะ สามสี่น้ำเลยนะคะ ให้ลูกใสสะอาดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะปอกนะคะ ปอกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปแช่ในน้ำเชื่อม ไว้หนึ่งคืนนะคะ แล้วค่อยแล้วค่อยนำขึ้นมา อบในฝาอบลมร้อนนะคะ เพื่อให้เขาแห้ง เก็บไว้ทานนานๆได้นะคะ ทีนี้เราจะปอกนะเพื่อนนะคะ ปอกธรรมดานี้เลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วนะคะ เราจะทำทั้งสองแบบให้เพื่อนดูนะคะ ทำทั้งเป็นชิ้นแล้วก็ทั้งเป็นลูกนะคะ ทั้งเป็นชิ้นนะคะ เพื่อนใช้งัดแบบนี้นะคะ กดแล้วงัดลงไปนะคะ แบบนี้ค่ะ เสี้ยนนะคะ จะไม่ติดเนื้อเลยนะคะ ถ้าใช้บาสเกตสับนะคะ มันจะติดเสี้ยน เพื่อนดูนะคะ เสี้ยนเขาจะไม่ออกมาเลยนะคะ จะมีแต่เนื้อ ฉะนั้นแล้วเวลาทานจะง่ายนะคะ เพื่อนดูนะคะ ไม่มีเสี้ยน เพราะแบบนี้นะคะ เราเราจะไม่ เอาเนื้อออกนะคะ เราจะเอาทั้งเม็ดนะคะ อยากแบบนี้ค่ะเพื่อน นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปต้มน้ำเชื่อมแช่นะคะ เพื่อนคะนี่มะกอก เราได้แช่ น้ำตาลนะคะ คือทำเป็นมะกอกสามรสไว้นะคะ ทีนี้มะกอกสามรสนี้นะคะ เราจะนำมาตากแห้งต่อ นะคะ การตากแห้งในวันนี้เราจะไม่ตากนะคะ เราจะใช้วิธีการอบฝาลมร้อนให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าอบฝาลมร้อนเนี่ย เขาประสิทธิภาพออกมาจะเหมือนกับตากด้วยแดดไหม นะคะ เราเคยทำให้เพื่อนดูคือมะกอกเค็ม นะคะ อันนี้คือมะกอกสามรสค่ะ นะคะ เราจะไปใส่ฝาอบลมร้อนนะเพื่อนนะ แต่อร่อยมากเลยนะคะเนี่ย นะคะ เราทานสดๆนี้ได้เลยนะคะ แต่อันนี้เพียงต้องการจะทำให้เพื่อนดูนะคะว่า ถ้าเราใช้วิธีการ อบฝาลมร้อนแล้วเก็บไว้นานๆนะคะ จะได้ไหม อันนี้เราทำเป็นลูกเลยนะคะ ดูที่เราว่าเราจะใช้ระยะเวลานานแค่ไหนนะคะ เขาจึงจะแห้ง แต่ถ้าเราใช้แดดนะคะ ในช่วงฤดูกาลเนี่ยนะคะ ก็สามวันสี่วันค่ะ ใช้ได้ นะคะ แต่นี้เราใช้ฝาลมร้อนนะคะ เราจะมาดูกันว่าฝาลมร้อนใช้ระยะเวลา กี่ชั่วโมง เราจะใช้หม้ออบฝาลมร้อนนี้นะเพื่อนนะ นะคะ อันดับแรกเนี่ยเราจะตั้งด้วยอุณหภูมิ แปดสิบ องศา มะกอกฝรั่ง สามรสอบแห้งของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ การอบในครั้งนี้เราใช้ฝาลมร้อนอบ นะคะ เพื่อให้แห้งเร็วขึ้นแทนการตากแดดนะคะ เราทำให้ดูเพื่อให้เพื่อนๆนะคะ ที่ไม่มีสถานที่ในการตากได้ลองทำทานค่ะ หรือคนที่ทำธุรกิจนะคะ ใช้วิธีการอบ ได้เลยนะคะ เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วนะคะ ถ้าชอบ กดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตาม เพื่อที่จะได้พบกับ การแปรรูปอาหารของเราอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ